สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับรายการตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดประจำวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ภาพตลาดของวันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอเป็นตัวแทนทางฝ่ายวิเคราะห์นะคะ พูดเอ่อเอ่อวันตรุษจีนนะคะ ซินเจียอยู่อีซินนี้ขั้วใช้นะคะ ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านนะคะ เฮงๆนะคะ ในปีนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีในการลงทุนนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ค่ะ ก็มาเข้าเรื่องของเราเลยละกันนะคะ สำหรับภาพรวมตลาดหุ้นไทยเช้านี้นะคะ ทางฝ่ายนะคะ ก็มองว่าคาดจะลุ้น rebound สั้นๆนะคะ หลังปรับตัวลงไปทดสอบแนวรับที่ หนึ่งหกสองศูนย์ แล้ว ยืนได้นะคะ ก็ปัจจัยที่จะหนุนภาพของการ rebound นะคะ ก็จะมาจากทางด้านดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ตัว NASDAQ นะคะ ที่พลิกกลับมาบวกได้นะคะ สองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะคะ ตรงนี้เองก็หนุนในเรื่องของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี แล้วก็หุ้นเติบโตนะคะ มีการฟื้นตัวนะคะ ก็แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ภาพรวมนะคะ ที่เรายังคงต้องจับตาแล้วก็ติดตามนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของตัวทิศทางนโยบายทางการเงินของเฟดนะคะ ที่ยังคงกดดันนะคะ หลังล่าสุดนะคะ มุมมองของนักวิเคราะห์หลายสำนักนะคะ ก็คาดการณ์ว่าทางด้านเฟดเนี่ยจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ ถึง สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ปลายปีนะคะ ตัวอัตราเอ่อเฟดฟันเรทนะคะ หรืออัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงที่ หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีได้นะคะ และที่หนักไปกว่านั้นก็คือในเดือนมีนาคมนะคะ คือการประชุมรอบถัดไปนะคะ ก็คาดกันว่าจะขึ้นถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือ ห้าสิบ basis point นะคะ ก็ต้องเป็นอะไรที่ยังคงต้องกดดันแล้วก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับตัวสถานการณ์โควิดในประเทศเองนะคะ ก็ถือว่าก็ทรงตัวนะคะ ตามการระบาดทั่วโลกนะคะ ก็ เป็นบวกนะคะ ต่อทางด้านหุ้นกลุ่มเปิดเมืองแล้วก็ตัวท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าตัว ผู้ติดเชื้อของบ้านเราเองก็ไม่ได้มีแนวโน้มเร่งตัวขึ้นนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้นะคะ อย่างที่กล่าวไปเมื่อเช้านะคะ ก็ จะเห็นว่าหลายหลายเทศหลายตลาดนะคะ มีการหยุดทำการเนื่องในวันตรุษจีนนะคะ เพราะฉะนั้นคือวอลลุ่มการซื้อขายก็อาจจะเบาบางได้นะคะ ทำให้ภาพของดัชนีเนี่ยมีการลุ้น rebound แต่ก็ไปไหนได้ไม่ไกลนะคะ โดยในกรอบเราให้ไว้อยู่ที่ หนึ่งหกสามห้า ถึง หนึ่งหกห้าศูนย์ จุดนะคะ ก็ลุ้นนะคะ ปิดยืนเหนือแนวต้าน หนึ่งหกสี่ศูนย์ จุดได้เนี่ยก็จะมีโอกาสนะคะ พลิกกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งได้นะคะ แล้วก็อัปเดตนะคะ ในเรื่องของตัวการเมืองในประเทศบ้านเรานะคะ เมื่อวานนี้เองก็มีการเลือกตั้งนะคะ เอ่อ ซ่อมนะคะ ของตัวจตุจักรหลักสี่นะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ถ้าเกิดใครติดตามผลนะคะ ก็จะเห็นว่าผลไม่ทราบเป็นทางการเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างที่จะนำเร็วแล้วนะคะ สำหรับตัวพรรคเพื่อไทยนะคะ ที่คว้าชัยชนะนะคะ ถึงแม้ตัวนี้เองนะคะ จะทำให้จำนวนสสในฝ่ายค้านเนี่ย ถึงแม้จะบวกเพิ่มเข้าไปนะคะ จำนวนเสียงเนี่ยอาจจะยังคงน้อยกว่าฝ่ายรัฐบาลนะคะ แต่ก็คาดจะ ยังไม่มีผลกระทบต่อตลาดในช่วงสั้นนะคะแต่ว่าก็ต้องติดตามเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลนะคะก่อนการเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้านะคะเพราะก่อนที่จะมีเลือกตั้งหลักสีก็จะมีเรื่องของตัวร้อยเอกธรรมนัสนะคะที่ถูกขับออกไปจากทางด้านพรรคพลังประชารัฐซึ่งตรงนี้เองก็สั่นคลอนนะคะในเรื่องของตัวพรรคฝ่ายรัฐบาลนะคะ ในส่วนของตัวภูมิศาสตร์ทางการเมืองนะคะของระหว่างประเทศในต่างประเทศบ้านเราเองก็ยังคงต้องติดตามนะคะในเรื่องของตัวสงครามนะคะรัสเซียยูเครนสหรัฐนะคะที่ยังคงเป็นปัจจัยกดดัน fund flow นะคะที่อาจจะไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยงไปอยู่ทางด้าน safe haven หรือสินทรัพย์ปลอดภัยได้นะคะเนื่องจากความไม่แน่นอนของสถานการณ์นี่ก็ยังคงมีสูงนะคะซึ่งเราก็จะเห็นการออกข่าวมาเป็นระยะระยะนะคะประกอบกับในเรื่องของการเจรจาเองทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะก็อาจจะลุกลามไปถึงขั้นตัววิกฤตพลังงานนะคะในทางยุโรปนะคะหาหากรัสเซียเนี่ยมีการปิดทางขนส่งพลังงานนะคะโดยเฉพาะทางด้านก๊าซเองนะคะที่มีการขนส่งจากทางรัสเซียไปยุโรปนะคะตรงนี้เองก็อาจจะผลักดันในเรื่องของราคาน้ำมันนะคะพุ่งสูงขึ้นได้แล้วก็มีโอกาสที่จะแตะระดับหนึ่งร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะคะ และในส่วนของสัปดาห์นี้เองนะคะที่ต้องติดตามนะคะก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานสหรัฐเดือนมกราคมหกห้านะคะก็จะมีตัวเลขออกมาในช่วงของประมาณวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขนึงนะคะที่เฟดค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะคะแล้วก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ในการประเมินในเรื่องของการประชุมในเรื่องของการประชุมเฟดครั้งถัดไปด้วยนะคะรวมไปถึงในเรื่องของตัวการประชุมของทางด้านธนาคารกลางหลักของโลกอย่าง บี โอ อี แล้วก็ อี ซี บี นะคะซึ่งทางฝ่ายก็คาดการณ์ว่าตัว Bank of England นะคะก็อาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตัว อี ซี บี อาจจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะคะแล้วก็มีเรื่องของตัว โอเปก เองนะคะที่ยังคงต้องติดตามนะคะเรื่องของตัวกำลังการผลิตว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ตัวเลข ซี พี ไอ ของไทยนะคะเดือนมกราคมหกห้านะคะก็มีให้ติดตามกันนะคะสำหรับตัวสัปดาห์นี้นะคะและกลยุทธ์การลงทุนของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็เน้นนะคะทยอยเก็งกำไรนะคะในหุ้นกลุ่ม Earning Play นะคะในหุ้นที่คาดว่างบ สี่ คิว หกสี่ เนี่ยจะออกมาดีนะคะ แล้วก็เป็นหุ้นกลุ่มเปิดเมืองท่องเที่ยวนะคะรับมาตรการ Test and Go นะคะที่จะกลับมาใช้นะคะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะคะก็คือพรุ่งนี้แล้วนะคะแล้วก็หุ้น รับประโยชน์ที่ทางดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะตรงนี้ก็อาจจะหนีไม่พ้นเรื่องของตัวธนาคารนะคะสำหรับ Pick of the Day วันนี้นะคะก็ หุ้นนะคะก็ถือว่าเป็นฟิลลิปจัดให้ด้วยนะคะเพราะเป็นวันจันทร์วันแรกของสัปดาห์นะคะวันนี้เราก็นำเสนอสองตัวนะคะตัวแรกก็เป็นในเรื่องของตัว Home Pro นะคะก็เรามองในเรื่องของตัวแนวโน้มกำไรนะคะก็คาดว่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในช่วงของ สาม คิว หกสี่ นะคะแล้วก็ เราคิดว่าน่าจะดีขึ้นตั้งแต่ สี่ คิว หกสี่ หลังจากที่มีการผ่อนคลายมาตรการนะคะ กลับมาเปิดเมืองอีกครั้งไปจนถึงปี หกห้า นะคะ โดยการขายก็ราบรื่นขึ้นนะคะ แล้วก็แนวโน้มการขายบ้านดีขึ้น ก็อาจจะมีแรงส่งนะคะ หนุนกับในเรื่องของการซื้อของตกแต่งบ้านมากขึ้นนะคะก็ในเรื่องของตัวราคาเองก็ถือว่าราคาหุ้นยัง laggard นะคะ ก็ซึมค่อนข้างซึมลงมานะคะ เพราะฉะนั้นคือในแง่ของณตอนนี้ sentiment ของหุ้นกลุ่มอสังหานะคะ กลุ่มบ้านก็มีการปรับตัวขึ้น ก็อาจจะมีโอกาสนะคะ ขึ้นหุ้นขึ้นตามหุ้นของตัวกลุ่มบ้านได้นะคะ ตรงนี้เราก็แนะนำเก็งกำไรนะคะสำหรับตัวโฮมโปรนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ เค ที ซี นะคะ ก็คือประโยชน์จากโครงการช็อปดีมีคืนนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าหลายคนนี่ใช้ครบกันหรือยังนะคะสำหรับตัวหนึ่งเอ่อสามหมื่นบาทนะคะ ก็อย่าลืมไปใช้ให้ครบนะคะ เพราะว่ามันก็จะสิ้นสุดแล้วนะคะ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ ซึ่งโครงการนี้เองก็ต้องบอกว่า เค ที ซี เนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์นะคะ จากยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรนะคะ รวมไปถึงยอดการปล่อยสินเชื่อที่จะเติบโตนะคะ จาก สี่ คิว หกสี่ ที่เป็น High Season ต่อได้นะคะ และอีกหนึ่งธุรกิจนะคะ ที่จะมาส่งเสริมการเติบโตให้กับ เค ที ซี นะคะ ก็คือสินเชื่อพี่เบิ้มนะคะ หรือว่าสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะคะ ก็ ถือว่ามีความต้องการสูงในปัจจุบันนะคะ แล้วก็เป็นการใช้สภาพคล่องนะคะ เพื่อเป็นสภาพคล่องในการจับจ่าย แล้วก็น่าจะหนุนในเรื่องของพอร์ตสินเชื่อของทางด้าน เค ที ซี เนี่ยเติบโตได้นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ สองตัวนะคะสำหรับ Pick of the Day วันนี้ แล้วก็เป็น Phillip จัดให้นะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็อาจจะให้นักลงทุนนะคะ ติดตามได้จากทางเฟซ Facebook นะคะ Phillip Research นะคะ เก้าโมงสิบห้า นะคะ วันนี้เราก็จะมีไลฟ์นะคะ พูดถึงหุ้น สอง ตัวนี้อีกเช่นกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ Technical Pick นะคะ วันนี้หุ้นเด่นเก็งกำไรระยะสั้นทางเทคนิคนะคะของเราวันนี้ก็เสนอ สาม ตัวนะคะ ก็เป็น เอสโซ นะคะ เค ที ซี แล้วก็ บี เอ เอ็ม ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มี preview นะคะ ในส่วนตัว เอ็น อี อาร์ นะคะ quarter สี่เนี่ยต้องบอกว่ากำไรยังเติบโตได้ year on year และ quarter on quarter นะคะ แม้ว่าในส่วนตัวปริมาณการขายเนี่ยอาจจะลดลงไปบ้างนะคะ quarter นี้เนี่ยปริมาณการขายลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ อยู่ที่ประมาณสักสี่เอ่อ แสนหกพันห้าร้อยตันนะคะ เอ่อแต่ได้ผลบวกในเรื่องของราคาขายเฉลี่ยเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ คิว คิว นะคะ ทำให้ยอดขายเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้าน ตัวราคาเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นเองเนี่ยก็ส่งผลให้ margin เนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก สิบสามจุดสาม อะไรแถวๆนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ก็ตามยอดขายแล้วก็ค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นนะคะ รวมถึงในเรื่องของดอกเบี้ยจ่ายที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากมีการออกหุ้นกู้ใหม่นะคะ ภาษีจ่ายลดลงนะคะ เนื่องจากว่ามีได้สิทธิประโยชน์การส่งออกเพิ่มขึ้นนะคะ ตามปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นนะคะ จากการส่งออกนะคะ คาดกำไรก่อนรายการพิเศษเนี่ยลดลงไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะคะ จากปริมาณการขายลดลงนะคะ แต่หากตัว quarter นี้เนี่ยคาดว่ากำไรสุทธิเนี่ยจะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจาก สาม คิว หกสี่ เนี่ยมีรายการพิเศษเนี่ยขาดทุนที่เป็นขาดทุนอยู่รวมๆประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะคะ Year on year เนี่ยคาดกำไรก่อนรายการพิเศษเนี่ยเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่บรรทัดสุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกว่าจะ มีกำไรอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาประมาณสัก สี่สิบ ล้านนะคะ ทำให้กำไรสุทธิเนี่ยเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ด ล้านบาทนะคะ แนวโน้มกำไร สี่ คิว ดีขึ้น year on year นะคะ แล้วก็ Q on Q นะคะ ปัจจุบันเนี่ยซื้อขายบน พี อี ประมาณสัก หกจุดห้า เท่านะคะ ก็มีส่วนลดมากเกินไปนะคะ แล้วก็ ยังมีปันผล ผลตอบแทนในเงินปันผลเนี่ยค่อนข้างถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ดีทีเดียวนะคะ ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อนะคะ ราคาพื้นฐาน เก้าบาทเก้าสิบ ค่ะ
ต่อที่ KBank นะครับ KBank เปิดเป้าหมายทางการเงินปี หกห้า นะครับ โดยตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อปี หกห้า เพิ่ม หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากปี หกสี่ นะครับ KBank สามารถปล่อยสินเชื่อได้อย่างโดดเด่นนะครับ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยในปี หกสี่ นะครับ สินเชื่อของ KBank ที่จะเติบโตขึ้นส่วนใหญ่นะครับ จะมาจากสินเชื่อรายย่อย สินเชื่อบ้าน รวมไปถึงสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ส่วนปี หกห้า นะครับ จะเน้นไปที่สินเชื่อรายย่อยนะครับ รวมไปถึงการปล่อยสินเชื่อดิจิทัลนะครับ ร่วมกับพันธมิตรต่างๆ ในสินเชื่อ เอส เอ็ม อี โดยส่วนอัตราดอกเบี้ยนะครับ ตั้งเป้าไว้ที่ สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากปี หกสี่ นะครับ ส่วนอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยผลตอบแทนสินเชื่อนะครับ อาจจะยังได้รับผลกระทบจากการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด แต่การเน้นปล่อยสินเชื่อรายย่อยนะครับ รวมไปถึงสินเชื่อ เอส เอ็ม อี น่าจะช่วยให้ผลตอบแทนสินเชื่อเพิ่มขึ้นได้ นอกจากนี้ต้นทุนดอกเบี้ยนะครับ ที่ยังอยู่ในระดับต่ำ น่าจะเป็นส่วนช่วยเพิ่มส่วนอัตราดอกเบี้ยได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ปี หกสี่ นะครับ KBank มี เอ็น พี แอล อยู่ สามจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดลงจากปี หกสาม ที่มีอยู่ สามจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนปี หกห้า ตั้งเป้ารักษาระดับ เอ็น พี แอล ไว้ไม่ให้เกิน สี่ถึงสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและผลกระทบจากโควิดนะครับ จะทำให้การตั้งสำรอง KBank ในปี หกห้า ยังสูงอยู่ โดยตั้งสำรองประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อรวมนะครับ ซึ่งยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยในภาวะปกติ แต่ก็ลดลงจากปี หกสี่ นะครับ ที่มีการตั้ง หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวม การลงทุนในระบบ ไอ ที นะครับ เพื่อสร้างระบบให้บริการลูกค้าให้ได้รับบริการที่ดีที่สุดยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำให้ KBank มีเป้าหมายสัดส่วนต้นทุนต่อรายได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับที่ใกล้เคียงกับปี หกสี่ ที่สัดส่วนนี้อยู่ที่ สี่สิบสามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ การเน้นปล่อยสินเชื่อรายย่อยนะครับ และสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ทำให้คาดว่าผลตอบแทนสินเชื่อ KBank จะสูงกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้เดิมนะครับ ทางฝ่ายปรับประมาณการ ของผลตอบแทนสินเชื่อ KBank ในปี หกสี่ ขึ้นนะครับ และทำให้ประมาณการกำไรเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน สี่หมื่นสองพัน ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year และคาดว่าจะมีการจ่ายปันผล ห้าจุดสองห้า บาทต่อหุ้น ส่วนปีหก ส่วนปี หกสี่ นะครับคาดว่าจะมีการจ่ายปันผล สี่จุดเจ็ดห้า บาทต่อหุ้นนะครับ โดยมีการจ่ายระหว่างกาลแล้ว ห้าสิบ สตางค์ จากการปรับประมาณการกำไรปี หกห้า ขึ้นนะครับ ส่งผลให้ราคาพื้นฐานปรับเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ ยังคงแนะนำซื้อนะครับสำหรับ KBank
ค่ะก็มาอัปเดตนะคะข่าวของตัวสมบูรณ์แอดวานซ์นะคะเมื่อวันศุกร์นะคะทางด้านสมบูรณ์แอดวานซ์ก็มีการแจ้งตลาดนะคะว่าได้เข้าทำสัญญาร่วมทุนนะคะกับ Ton Energy Technology นะคะหรือ ทอน อี นะคะในการจัดตั้งบริษัทใหม่นะคะเพื่อประกอบธุรกิจนำเข้าพัฒนาผลิตประกอบจัดจำหน่ายและให้บริการยานยนต์รถขนส่งรถบัสนะคะก็ คนละครึ่งนะคะสัดส่วนกันคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจริงๆก็ต้องบอกว่าทางสมบูรณ์แอดวานซ์เองเนี่ยก็มีการ เปิดเผยมาในเบื้องต้นตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าจะมีการต่อยอดธุรกิจใหม่นะคะก็กำลังหาพันธมิตรนะคะซึ่งอันนี้เองก็ถือว่าเป็นข่าวแรกนะคะที่ทางด้านสมบูรณ์แอดวานซ์มีการประกาศออกมานะคะก็ถือว่าเป็น กิจการดีลแรกนะคะที่หลังจากมีการปรับเปลี่ยนเป็น holding ด้วยนะคะจริงๆเองทางฝ่ายก็มองนะคะว่าเป็นบวกนะคะต่อตัว แซท เองที่เตรียมตัวนะคะเริ่มเข้าสู่ธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้านะคะถึงแม้จะเป็นตัวบริษัทเนี่ยอาจจะเป็นบริษัทใหม่ในการจัดตั้งนะคะแต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยอาจจะบอกได้ว่าอาจจะค่อนข้างต่ำนะคะเนื่องจากตัวได้พันธมิตรนะคะที่มีชื่อเสียงจากทาง ทางไต้หวันนะคะบวกกับตัวอุตสาหกรรมยานยนต์เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่บริษัทเนี่ยก็มีความชำนาญอยู่แล้วนะคะเบื้องต้นทางฝ่ายยังไม่ได้รวมดีลนะคะเข้าไปอยู่ในประมาณการนี้นะคะก็ยังอยู่ระหว่างรอติดตามพัฒนาการแล้วก็ความคืบหน้าของบริษัทร่วมทุนใหม่นะคะแต่ว่าแนวโน้มของตัว แซท ในปีนี้เองเนี่ยก็ถ้าหากไม่มีตัวนี้ก็ถือว่ายังคงโดดเด่นนะคะในแง่ของตัวอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ฟื้นตัวนะคะก็อาจจะเป็นตัวหนุนนะคะนอกจากนี้เองในปีนี้ของตัว แซท เนี่ยก็มีออเดอร์ใหม่นะคะเข้ามารองรับนะคะแล้วก็ ในแง่ของการปรับขึ้นราคาขายนะคะที่ สี่ คิว หกสี่ เนี่ยอาจจะปรับได้ไม่เต็มที่ยังโดน pressure อยู่นะคะแต่ปี หกห้า เนี่ยก็สามารถที่จะปรับลูกค้าขึ้นได้นะคะก็ถือว่ายังเป็นโอกาสสดใสนะคะสำหรับตัวสมบูรณ์แอดวานซ์นะคะตรงนี้เราให้ราคาพื้นฐานปี หกห้า ไว้อยู่ที่ ยี่สิบหกบาทยี่สิบห้า สตางค์นะคะต่อมาเป็นตัว ดี แท็ก นะคะเมื่อวันศุกร์นะคะก็มีการประกาศตัวงบนะคะปี หกห้า หรือว่าเอองบปี หกสี่ นะคะหรือว่า สี่ คิว หกสี่ เนี่ยกำไรสุทธินะคะออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะคะก็หดตัวแรงนะคะทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะแต่หากเราไม่รวมรายการพิเศษที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงของแต่ละช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรายงานกำไรปกติของตัว ดี แท็ก เนี่ยก็อยู่ที่ ห้าร้อย ล้านบาทนะคะก็ต่ำกว่าที่เราคาดไว้นะคะที่ หกร้อยหนึ่ง ล้านนะคะก็เป็นการปรับตัวลงนะคะ สี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยี่สิบ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ ถึงแม้ในเรื่องของตัว Subscriber นะคะ ทั้งกลุ่มลูกค้า Prepaid แล้วก็ Postpaid เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ หากแต่ในเรื่องของการแข่งขันนะคะ ที่เรายังคงเห็นในเรื่องของตัวการให้เรื่องของราคาส่วนลดราคานะคะ ที่ยังเป็นแรงกดดันเรื่องของตัว อาร์ พี ยู นะคะ หรือว่ารายค่าใช้จ่ายรายเดือนของเราที่เราจ่ายให้กับทางด้านบริษัทผู้ให้บริการไปนะคะ ก็ยังคงแข่งขันกันรุนแรงนะคะ ตัวนี้เองก็ยังคงปรับลงต่อนะคะ ก็ส่งผลกระทบนะคะ ต่อทางด้านรายได้นะคะ ที่เพิ่มขึ้นในอัตราที่ช้ากว่า ในเรื่องของตัวต้นทุนการให้บริการนะคะ เพราะว่าตัวทางด้าน ดี แท็ก เองก็มีทั้งตัวของการโรมมิ่งนะคะ บนคลื่น สองพันสาม ที่ไปขอร่วมกันกับทางด้าน ที โอ ที นะคะ ต้องมีการจ่ายค่าโรมมิ่งก็เพิ่มขึ้นนะคะ ตามอัตราการใช้งานนะคะ แล้วก็ค่าตัดจำหน่ายนะคะ ตัวใบอนุญาตการใช้คลื่น เจ็ดร้อย ที่มีเข้ามานะคะ ก็เป็นตัวผลกระทบนะคะ ที่กดดันในเรื่องของกำไร สี่ คิว หกสี่ นะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวราคาพื้นฐานนะคะ ก็ต้องบอกว่าทางด้านทางฝ่ายเรานะคะ ก็ใช้ตัวราคา tender นะคะ เป็นตัวในการอ้างอิงราคาพื้นฐานปี หกห้า นะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของเอ่ออุตสาหเอ่อการประกาศร่วมมือนะคะ เอ็ม โอ ยู ในเรื่องของการที่จะจัดตั้งบริษัทใหม่ในการควบรวมกิจการระหว่าง True แล้วก็ ดี แท็ก นะคะ แต่ในส่วนของตัวการประกาศดังกล่าวนะคะ ก็มีการระบุเงื่อนไขนะคะ ในเรื่องของการจ่ายปันผลนะคะ ว่าจะเป็นสิทธิ์ที่ทำให้ราคา tender เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตามจำนวนเงินปันผลที่จ่ายนะคะ ซึ่งล่าสุดเองทางด้าน ดี แท็ก นะคะ หลังจากประกาศงบก็มีการจ่ายปันผลประกาศจ่ายปันผลนะคะ หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทต่อหุ้นนะคะ โดยจะขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ แล้วก็จ่าย ยี่สิบ เมษายนนะคะ ตรงนี้เองนะคะ ทำให้ทางฝ่ายนะคะ ก็ปรับในเรื่องของตัวราคาพื้นฐานปี หกห้า ลงนะคะ เป็น สี่สิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง บาทนะคะ ก็เป็นการหักในเรื่องของตัวเงินปันผลจ่ายออกไปนะคะ ในส่วนของตัวเอ่อ process นะคะ ระหว่างตัว True และ ดี แท็ก เองเนี่ยก็ยังถือว่ายังคงดำเนินการอยู่นะคะ ก็ล่าสุดก็มีการส่งหนังสือแจ้งไปทางด้าน เอ็น บี ที ซี หรือกสทช.แล้วนะคะ ว่ายังคงดำเนินการอยู่นะคะ ตรงนี้ราคานะคะก็ถือว่าถ้าหากตัวตัดราคาปันผลจ่ายออกไปนะคะ ก็ upside ค่อนข้างเต็มแล้วนะคะ เราก็คงลดคำแนะนำนะคะ เป็นขายนะคะ เพราะว่าราคาพื้นฐานใหม่ที่ให้ไปเนี่ย เทียบกับราคาหุ้นปัจจุบันที่ปิดเมื่อวันศุกร์เองก็ไม่มี upside แล้วนะคะ ก็คงลดคำแนะนำเป็นขายนะคะ ราคาพื้นฐานเท่ากับราคา tender นะคะ ก็ที่ สี่สิบหกบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็เห็นการปรับตัวร่วงลงหลุดระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ลงมานะคะ ตรงนี้ก็ยังเห็นภาพของการ แกว่งตัวอิงทางลงต่อนะคะโดยล่าสุดเนี่ยในส่วนของ Dollar Index นะคะที่เดินหน้าแข็งค่าขึ้นต่อนะคะก็ยังคงเป็นแรงกดดันต่อทิศทางตัวราคาทองคำนะคะล่าสุดเนี่ยไปแตะระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะก็ยังคงทำจุดสูงสุดในรอบ สิบแปด เดือนนะคะขณะที่ตัว ten year ยู เอส Bond Yield นะคะปรับตัวลงเล็กน้อยนะคะแต่ยังคงเลี้ยงตัวในทิศทางขาขึ้นเหนือระดับ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็มองว่าโดยรวมเนี่ยก็ยังคงเป็นแรงกดดันกับตัวราคาทองคำอยู่นะคะขณะที่นักลงทุนเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีมุมมองในเชิงที่เฟดเองเนี่ยจะเร่งคุมเข้มนโยบายทางการเงินนะคะหลังจากผลการประชุมเฟดรอบล่าสุดเองเนี่ย ตรงนี้ล่าสุดในส่วนของ Goldman Sachs นะคะก็ออกมาคาดการณ์ในเรื่องของการที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย สี่ถึงหก ครั้งนะคะอาจจะเกิดขึ้นได้แล้วก็ ในส่วนของการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมนะคะอาจจะขึ้นกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้เนี่ยเป็นมุมมองที่เกิดขึ้นในตลาดนะคะแล้วก็ทำให้เป็นแรงกดดันกับในส่วนของราคาทองคำแล้วก็เม็ดเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไหลออกมาจากในส่วนของราคาทองคำเข้าสินทรัพย์อื่นๆนะคะโดยเฉพาะการกลับไปถือในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ยเราเห็นในเรื่องของนักเก็งกำไรนะคะในตลาดฟิวเจอร์ทองคำของสหรัฐหรือว่าตลาด COMEX Gold เนี่ยกลับมาเพิ่มสถานะการถือครอง ตัวฟิวเจอร์ทองคำสุทธิในฝั่ง long ขึ้นเป็นครั้งแรก ในรอบปีนะคะสำหรับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลข การปรับเพิ่มขึ้นของสถานะ long เนี่ยประมาณ สองหมื่นหกพัน สัญญานะคะอันนี้ก็น่าจับตาดูเหมือนกันนะคะณที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็น แรงซื้อสะสมเข้ามาเหมือนกันจาก อี ที เอฟ ทองคำรายใหญ่อย่าง เอส พี ดี อาร์ นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นช่วงวันหยุดยาวเทศกาลตรุษจีนนะคะก็เรามองในเรื่องของอุปสงค์เนี่ยอาจจะเริ่มชะลอลงนะคะจากฝั่งเอเชียนะคะโดยเฉพาะในส่วนของจีนเองนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนตรุษจีนเนี่ยคิดว่ามีแรงซื้อเข้ามาส่วนหนึ่งนะคะ เลยมองว่าในส่วนของตัวราคาทองคำเนี่ยถ้ามองในภาพรวมนะคะจะเห็นได้ว่า ขาดปัจจัยหนุนใหม่ๆเข้ามาเป็น แรงผลักดันให้ราคาทองคำเนี่ยฟื้นตัวได้อย่างแข็งแรงนะคะการดีดกลับระหว่างทางเนี่ยมองเป็นเพียง technical rebound เท่านั้นนะคะแล้วก็ยังให้น้ำหนักกับ ความกังวลต่อการ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในปีนี้นะคะยังคงมีน้ำหนักค่อนข้างมากแล้วก็น่าจะเป็นแรงกดดันให้ในส่วนของราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะแกว่งตัวอิงทางลงต่อนะคะเราเลยมองแนวต้านสำหรับในส่วนของราคาทองคำสปอตนะคะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อย นะคะส่วนแนวรับเนี่ยมีโอกาสลงไปทดสอบระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ถ้าตรงนั้นเนี่ยไม่อยู่อีกเนี่ยอาจจะลงไปได้ถึงระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ในขณะที่ จี โอ เอส สองสอง นะคะ ตรงนี้ก็เทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคาสปอตอยู่ประมาณ สาม เหรียญนะคะ ขณะที่ ตัวเลขเศรษฐกิจในวันนี้ในฝั่งสหรัฐยังไม่ได้มีอะไร ออกมานะคะ แต่ว่าก็น่าจับตาในเรื่องของตัวเลขในภาคแรงงานสัปดาห์นี้ที่คาดว่าจะออกมาค่อนข้างสดใสนะคะ ในฝั่งสหรัฐรวมถึงการประชุมของธนาคาร ใหญ่ในฝั่งยุโรปนะคะ แล้วก็อังกฤษ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเนื่องจากมุมมองในเชิงลงทางลงของเรานะคะ ก็แนะนำให้ใช้กลยุทธ์ในฝั่ง short นะคะ น่าจะมีความได้เปรียบสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ ก็แนะนำ Open Short นะคะ จี โอ เอส สองสอง นะคะ บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะคะ แล้วก็เป้าหมายทำกำไรนะคะ บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ให้ปิดความเสี่ยงตัดขาดทุนนะคะ ถ้าหากว่าเห็นการดีดตัวขึ้นแรงนะคะ ทะลุระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนที่เรานำมาฝากในวันตรุษจีนนี้ค่ะ